สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมาอีกแล้วครับแนวแซ่บของเฮาครับพี่น้องมื้อนี้นะครับแกงเห็ดเผาะนะครับปีแรกครั้งแรกของปีนี้นะครับพี่น้องเนาะฤดูกาลแรกเลยนะครับฝนตกฝนลงเห็ดก็ออกทันตัวนะครับพี่น้องกินกับตำบักถั่วครับมื้อนี้ผักเฮามี อ่าหน่อไม้บงหวานครับหน่อไม้บงหวานแล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งนา ยอดงามๆนะครับพี่น้องประดับปรับเปลี่ยนกันไปกินกับข้าวเหนียวครับแกงร้อนๆคือเก่าแกงใส่ยอดเอ่อหยังน้อยอดยอดติ้วนะครับสมมันนั่นน่ะนะครับพี่น้อง อืม มาครับมาสดคำใหญ่ๆเลยครับคำแรก อืม อ่อนดีดี กินกับตำบักถั่วครับ แซ่บ อืม ล้างดีๆเนาะ แกง แต่กี้นี่ยายผมนี่สิเลาสิ ซื้อมาจั่งซี้นะครับได้จั่งซี้เอามานึ่ง นึ่งใส่ถุงไว้พออยากกินยามใดก็แกงจั่งซี้แหมพี่น้องอืม อืม ช่วงนี้ก็สิได้กินแต่แนว แซ่บแซ่บบ้านบ้านแหน่ อืม แตกปุปุลิลิ บรรยากาศก็ดีพี่น้อง มื้อนี้ อากาศครึ้ม หาลางคนจับกิน จ้ำกินแต่น้ำมันก็แซ่บครับ
ฮ้อนบ่
จ้ำกับแจ่วก็ได้บ่ร้อนดอก
แต่งไว้พัดลมน่ะพัดตาเฮ็ดงานแล้วฮ้อนหลาย มีลมมาเว้ย เตรียมไว้ล่ะเตรียมไว้
ป่นก็แซ่บ อืม ป่นเห็ดเผาะครับ
โอ้ยอย่างนั้นมันแซ่บไม่ได้แล้วมาผัก
อืม ยายเลามัก เห็นอิหยังก็คิดฮอดเบิดพี่น้อง มักก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้กินเดะ ตั้งแต่ยังยังอยู่ได้กินเบิดทุกอย่างนะครับ ได้กินดู๋พร้อม แต่ว่าเราหั้นคิดพ้อ อีกจักหน่อยหลายกว่านี้แม่ก็ซื้อใส่บาตร แกงใส่บาตร อืม อ่อนดี แนวเห็ดมัน ออกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเผาะนี่ ที่ไปซื้อมื้อนั้นนะครับ โลละ ห้าร้อยหกสิบนะครับผม หึ ผมว่าห้าร้อยหกสิบหรือห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ อืม บัดนี้ความเผ็ดเริ่มมา ซดร้อนร้อน ตื่มกันเข้าไปเลยพี่น้อง ความเผ็ด แต่ก็แซ่บ ว่าแม่นน้ำเต็มถัง เลยหยุดฟังเบิ่งซั้นเดะ เปิดน้ำไว้ อื้อหือ บ่แม่นได้น้อยน้อยถ้วยนี่ ถ้วยบักใหญ่เนาะ อืม ข้าวเหนียวแพนด้าไปกัดกับไผน้อ โอ้ สุดยอด เทิงเผ็ดเทิงร้อนพี่น้อง <laughs> แซ่บอยู่นะครับ สุดยอดเลย อืม อ่อนซ้อนเห็ดเผาะ มันอ่อนดีครับ ผักก็บ่ค่อยได้กินเลย บ่ซั้นมันสิอิ่มก่อนครับ ทางในมันสิเป็น ขาวๆนะครับพี่น้อง เห็ดเผาะเนี่ย เป็นขาวๆนุ่มๆ เวลาเราแตะ
เก้า มันจะมีเป็นวันของวันเริ่มนี่
อื้อหือ
วันที่สองวันอาทิตย์ วันที่สองที่สามที่สี่ที่เป็นวันหยุด เป็นจันทร์อังคารก็หยุดหยุดอิหยัง วันที่สองพฤษภา
เอ้อ พี่น้องแซ่บ คันบ่ปิดนี่คือ ต่อเดะนี่ ถ้วยใหญ่ แซ่บ พยายามว่า สิยำช้าช้าว่าซั้นว่า บ่ได้พี่น้อง แต่พอมันอ้วน มันยำเร็วกลืนเร็ว อืม เอ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ขอบบุญขอบคุณที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกันครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อนะครับสำหรับการสนับสนุน สินค้า นะครับพี่น้อง ถ้วยบ่ว่าสิขายหยังพี่น้องก็ให้การตอบรับนะครับ กระเทียมโทนบ่หวานเกินไปบ่ส้มเกินไปเด้อพี่น้อง กำลังพอดีกรอบนะครับผม เฮ็ด ใหม่ใหม่เพิ่งได้บ่กี่เดือน นะครับ ขายออกตลอดขายดีมาก นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆ อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ